โอ้โหไม่น่าเลย
ขอตีบ้างดิเพื่อน เออ
ตีเลย
ก็ไม่ข้ามดี
สามแต้มเองไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
สาม point เองสามแต้ม
คน ไม่เพื่อน เนี่ย เพื่อนอย่าตีชนเน็ตดิ อีเลเวลหนึ่ง
แล้วโอ้โหใจก็เคยเลยแล้วหนึ่งเนาะใจก็เคยเลยโอ้โหพลาดมากี่ครั้ง พลาดมากี่ครั้งครับตัวเองอ่ะ
อืม อ้าว ใครอ่ะ เอา ตีลูกบอลมาเกินไปฟุกกระอ่านไม่ออก กลัวไม่ออก
ให้มันเป็นชื่อทีม ตบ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 เออ ให้มันได้สักทีหนึ่ง
อืม อันนี้ได้จากการออกทั้งหมดเกือบทั้งหมดเลยนะ ปะ
เฮ้ย
โอ้โห อย่างแรง
เนี่ยอยากเสริมให้แรงแต่ไม่ออกอะ เสริมแรงให้แรงออกตลอดเลย
สูง โอ้โหออก นี่ออก อันนี้ออกข้าง
แต่ถ้าลงก็น่าจะเสียตัวไปเลย
โป๊ะฉิบๆคือพัดเท้า
เฮ้ยเหลือสามแต้มแล้ว
อ้าว
เราไม่ถอยอะลองอยู่แค่ตรงเนี้ยอะ
ก็ยังไป ก็ยังไกลอยู่ดี ฮะ
ไม่มีใครมาตามตบให้ไงเขาตบมาแบบนี้เลย
ไม่ไม่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ฮะ ข้ามเหรอ
ใช่ข้ามแต่ว่าเขียนเลยมาก อุ้ย
เนคาโมตีลูกบอลมา เกิดไปเว้ยติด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 ปัก
ชื่อทีมเขาคือเนคาโมะ อุ้ย
เซฟแล้วนะ ซีซั่น1โปร
คนนี้ตึงเพราะว่าแบบ เขาเริ่มตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งใช่ไหม รับแล้วเพื่อนไป
ติดเน็ต
โอ้โห
คุกตอนกดนี้แล้วอะ แต่ไม่ทัน กดบล็อกแล้วแต่ไม่ติด ดำน้ำ พอดีบล็อก บล็อกเอาอีกแล้ว
อืม
ฮะ
โอ้ยรับไม่ทัน
เมื่อกี้คนเปิด skill นะ นี่เป็นไร นี้ดีได้อยู่แล้ว
โอ้โห
ฮะ
ทำไมเขาตีดูง่ายจัง
เสิร์ฟฮะ
ดูดิ
อันนี้ลูกเสิร์ฟไม่เป็นไร แต่ลูกทันไปต้องเป็นแน่
ดูดิลูกแดงนะเห็นไหมพี่แตะลูกไม่ได้ละ
สองคนสุดท้าย
รับแล้ว
คอยได้ไง คืออีกกี่ลูกถึงชนะ
เฮ้ยเขาไปอยู่ฝั่งนู้นเฉยเลยสีแดงอะ โคตรเรียบอะ
อุ๊ยตีบอลแล้วนะเขต
อุ้ย พี่รับเลยนะเมื่อกี้ บอลแดงอะ อ่ะพี่จะลองไม่ตี พี่จะลองไม่ถอยนะ
สีเลย เขียว
สีเขียว ว้าย
ว้าว เมื่อกี้ก็นี่แล้วนะ เมื่อกี้
ถอยไม่ทัน
ก็ดำน้ำแล้วนะบอลแดงแล้วด้วย
มันตกก่อนที่เราจะโดนไง
คือเมื่อไหร่จะกดวะ
อีกเจ็ดแต้มเพื่อน เฮ้ย
เพื่อนเลเวล 17ข่อย16เขาก็เยอะกว่า
พี่45
นี่ไงวะ บล็อกสวยโอ้ เมื่อกี้บล็อกอย่างสวย
ออกไหม โอ้ ไม่ทันไม่ทัน จะรีห้องไหมหรือห้องเดิมนี่แหละ
รีเดี๋ยวขอเล่นตอนนี้ให้เสร็จก่อน
อืม
เหมือนมีโอกาสแพ้
ไม่เป็นไร
ฮะ ฮะ ออกปะ
ไม่ลง เมื่อกี้สีอะไรสีเขียวออก
ใช่ ตรงตรงเป๊ะเป๊ะ
อึ๊บถอยหลังทันไป
เออ
สี่ลูก สี่ลูกโอ้
ชิป แทกเพราะว่า
เฮ้ย
อุ้ย
มันติดเนสมันติดเนส มันติดเนส
ถ้าชนะ ถ้าชนะ โอ้ยคนได้เป็น MVP ผม ไม่ได้เป็น
รีเซิร์ชที่ไหน
ใช่ รีเซิร์ฟ86201
อะไรอ่ะอ๋อ รูปปกโคตรน่ากลัว
จริง ฝันร้ายได้แห่ถูกแล้วแฮ่
โอ
มา
้ เออ
จะเล่นเหรอ
ไม่เล่นวอลเลย์นี่แหละถ้าน้องอยากเล่นวอลเลย์เราต้องชนะดิ
ไม่ทันแล้วจ้า
เมื่อกี้พี่ตบแล้วมันชน